กราบสวัสดีนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านน้องถนอมศรีปทุมบาทเนี่ยเห็นไหม นาคาบุรีนะใส่เสื้อของนาคาบุรี เอฟ ซี ส่งมาให้ <coughs> วันนี้ไปทำธุระที่ต่างอำเภอนะคะเพิ่งกลับมา ฟังเรื่องไอ้วันนี้เนี่ยได้มานั่งฟังคลิปของ แอดหนิงนะพูดถึง สุภาพบุรุษสุดหล่อเนาะ เมื่อกี้เนี่ยน้องได้ฟัง เรื่องราวหรือว่าข้อ ข้อแก้ตัวเหรอว่าที่มันไปกันไม่ได้เพราะอะไรอย่างเงี้ยนงก็มานั่งแล้วนงก็แปลกใจนะคะ เอฟ ซี ใช่ไหมปะคือทำไมอ่ะถ้าเวลาเราจะคบกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันจำเป็นด้วยเหรอว่าจะต้องปกปิด
อืม
มันไม่ใช่ดาราหนังมันไม่ใช่พระเอกหนังที่ว่ามันสมัยโบราณนี่มันก็ยังเคยมีมันอาจจะเคยมีว่าในยุคก่อนเนาะพี่นพเนาะ
สมัยโบราณนะพระเอกหนังเอกนี่จะไม่เปิดเผยผู้คู่รัก
มันจะมีเออ ใช่
แต่ปัจจุบันนี้นะครับผมเขาแสดงตนเลยนะครับผม
เขาแสดงตนนะทุกวันนี้เนี่ยเขาแสดงตน
แสดงตนเลย
แล้วอย่างหนึ่งเนี่ยนะอย่างน้าเนี่ยนะเขาก็ไม่ได้เป็นเป็นคนดังคนเด่นอะไรเงี้ยน้องคิดไม่ออกว่าทำไมถึงจะต้องมีการปกปิด ฐานะหรือว่า ไม่ไม่ไม่กล้าแสดงตนมันมันไม่ค่อยจะมีเหตุผลเลยนะในความคิดของทนายนงนะ
โอ
เพราะอะไรคะเพราะว่า
้
หรือว่าเราเนี่ยนะไอ้มันคิดได้อยู่มันก็ทำให้คนอื่นเขาคิดได้เหมือนกันนะว่าที่เราไม่อยากแสดงตนนี่ก็เพราะว่ามันอาจจะทำให้เราเสียประโยชน์ ใช่ไหมคะบางครั้งเนี่ยการที่ว่า นะคนนี้เนี่ยไม่มีใครเลยเป็นหนุ่มโสดเนี่ยอาจจะมีสาวๆที่เขามองดูหรือว่าเขาคิดว่าน้านี่ไม่ได้มีใครเลยเนี่ยเขาก็อาจจะมีใจแล้วเขาก็อาจจะชอบเราหรือว่าเขาก็อาจจะคือเรื่องนี้มันเหมือนเป็นเรื่องของคนสองคนที่จะ มีประประสานหรือว่ามีนิติสัมพันธ์กับคนต่างๆใช่ไหมพี่นพ
อืม
เหมือน เอฟ ซี นี่มีอยู่ประมาณหลายแสนคนเนี่ย การที่เราบอกว่าถ้าเรามีถ้าถ้า ถ้าอย่างที่เราถ้าเรารักใครสักคนหนึ่งเนี่ยนะเราก็อยากจะแสดงออกให้คนทั่วไปรู้ว่าเนี่ยแหละคือเป็นผู้หญิงของเราใช่ไหมพี่นพ
ใช่
เป็นผู้หญิงของเราเนี่ยนะแล้วก็ถ้าเราไม่ได้หวังอะไรเลยเนี่ยเราจะไปปกปิดทำไมนงงนะตรงนี้เนี่ยมันออกจะขัดหลักการอยู่นะเพราะอะไรเอาถ้าบอกว่า สองแสนกว่าคนเนี่ยที่เป็นเอ่อ เอฟ ซี เนี่ย ที่เขาดูเนี่ยเขาอาจจะคิดว่าเนี่ยไม่มีไม่มีครอบครัวเขาอาจจะมีเขาอาจจะมีอาจจะอยากจะ อยากจะคบหาหรืออยากจะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตอย่างเงี้ย มันก็อาจจะเกิดช่องว่างแล้วมันก็อาจจะเกิดการที่ว่ามันเกิดความ มันจะเสียหายกับคน
ขนาดของดาราหนังนะครับแม่ยกนี่
อืม อะไรวะอืมพูด
แม่ยกนี่เขาก็ยังสามารถที่จะแสดงตนได้เขาแม่ยกก็ยังดูแลเขาอยู่ ดารานะครับผมเขาชอบเขาชื่นชอบนะครับผม
เอาแต่ว่าแม่ยกเออแม่ยกเนี่ยถ้ารู้ว่ามีมีเมียเหมือนกับเอ่อหลิวเต๋อหัวอย่างนี้พี่นพหลิวเต๋อหัวไม่สามารถบอกคนอื่นได้เลยนะว่าตัวเองมีภรรยาแล้วภรรยาของหลิวเต๋อหัวเนี่ยก็ ก็ก็ไม่ได้แสดงออกแต่นั่นนะเขาเป็นดารานะเขาเป็นเอ่อสตาร์เนาะแต่ของเราเนี่ยโดยปกติเนี่ยมัน ถ้าเราถ้าเราหวังหวังหวัง คือหวังความชอบหมายความว่าถ้า เอฟ ซี เนี่ยชื่นชอบเราอ่ะเท่ากับว่าเราไม่ประสงค์ให้เขารู้เรื่องราวของเราเพื่ออะไรล่ะ ก็เพื่อความ เป็นความเป็นดารามันก็จะต้องเขาก็จะเอ่อไม่ลดความชื่นชอบลงอย่างเงี้ยแต่ในกรณีของเรามันไม่ใช่ดาราแต่ว่า เราแสดงออกต่อบุคคลภายนอกได้ว่าเนี่ยคือแฟนของเราแล้วเรามีคู่หมั้นมีอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปเหมือนกับเอาอย่างคุณอิสระอย่างเงี้ยคบกับคุณพัฒน์อย่างเงี้ยก็สามารถที่จะพูดออกมาได้เลยใช่ไหม
เราเป็นอยู่
นั่นก็คือเป็นการให้เกียรติผู้หญิงด้วยใช่ไหม
เราเป็น ใช่
เป็นการให้เกียรติเราทั้งสองคนทนายนงทนายนบเป็นผัวเมียกันก็แสดงออกอย่างเงี้ย นงว่ามันเป็นคนทั่วไปเขาคนเขาเขาน่าจะทำแบบนั้นที่ไม่ทำแบบนั้นนี่แหละมันเลยมีปัญหา มันมีปัญหา เขาจะต้องไปลับๆล่อๆเหมือนกับคนที่ว่ามันไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงอะไรเลยนี่แล้วมันก็เลยกลายเป็นว่า มันก็ความสัมพันธ์มันก็ไปกันไม่รอดใช่ไหมถ้าเราไม่หวังที่จะมาสร้างครอบครัวด้วยกันแล้วเนี่ย เราก็ไม่ควรที่จะต้องมามีอะไรว่ามีโปรเจกต์หรือโปรแกรมที่ต้องทำนั่นทำนี่เพื่อเพื่อที่จะสร้างอนาคตเนาะพี่นพ
ใช่ใช่ใช่
ถ้ามันเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยเมื่อมันไปไม่ได้แล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยด้วยความเป็นสุภาพบุรุษเราก็ควรจะต้องอย่างที่บอกกันแหละว่าควรจะต้องหนึ่งตัวเขาเองเอ่อ เสียหายในชื่อเสียงอยู่แล้วเป็นผู้หญิงใช่ไหมพี่นพถ้ามีถ้ามีเราไม่รู้หรอกว่าจะมีความสำคัญแบบไหนก็ตามแต่ว่าไม่ถ้าผู้หญิงเนี่ยมันยังไงถ้าเลิกกันไปก็เสียหาย
อืม มีศักดิ์และสี
อยู่แล้วไงใช่ไหมแต่ว่าในเรื่องของเงินทองหรือว่าอะไรเงี้ย เอ่อถ้าได้มีการมารวมกันอย่างเงี้ยนงในฐานะที่เป็นทนายนี่นะเคยเจอลักษณะแบบนี้แต่ว่านั่นมันหมายความว่าคนที่เขาอยู่กินฉันสามีภรรยากัน แล้ว ได้ทรัพย์สินหรือว่าได้มีการมีเงินมีเอ่อมีประโยชน์จากการที่เราเป็นสามีภรรยากันเนี่ยนะ แต่ไม่ได้จดทะเบียนเนี่ย
ก็เป็นหุ้นส่วน
ทรัพย์สิน ทรัพย์สินหรือว่าผลประโยชน์ที่ได้มาเนี่ย มันจะว่าด้วยเรื่องของของหุ้นส่วนนะคะ เอฟ ซี อย่างอย่างยกตัวอย่างว่าเอาถ้าเผื่อว่าเราเนี่ยนะได้มาสร้างบ้าน ร่วมกันนะ หรือว่า ได้มาลงทุนทำฟาร์มหรือว่าอะไรเงี้ย ผลประโยชน์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะมีทั้งเอ่อเอ่อผลประโยชน์บุริมอ่าผลประโยชน์ที่มันเป็นผลประโยชน์ที่ราคาที่มันเพิ่มขึ้นหรือว่าที่มันตกลูกที่ว่าอะไรเงี้ยถ้ามันมีผลประโยชน์แล้วเนี่ยถ้าจะต้องเลิกจากกันหรือแยกจากกันมันก็ต้องมาพูดเรื่องของการที่จะแยกไง คนไหนเอาทุนมาก็ต้องคืนทุนใช่ไหมพี่นพแล้วกำไรก็แบ่งกันในเรื่องของหุ้นส่วนนะพี่นพ
ของตก เรามีของตก
อ๋อใช่ไหมใช่ไหมป๊าใช่ไหม
อ่า
เออพี่นพดูเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยทุกคนก็มาวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ้าแล้วทำไมไม่พูดเรื่องคืนนะนงพูดถึงข้อกฎหมายนี่นงว่าการที่เรามีมีมี มีการร่วมกันในการที่จะเป็นครอบครัวหรือว่าเอ่อ เป็นแฟนกันเนี่ยอ่ะ เป็นสามีภรรยากันนี่แหละเอาเพราะว่าถ้าเผื่อว่าเราไม่มีอะไรกันมันก็คงจะไม่เอาเอ่อไม่ไม่มาลงทุนไม่มาร่วมหุ้นไม่มาทำอะไรที่จะเอ่อที่จะมีชีวิตร่วมกันนะพี่นพเนาะ
ใช่
ตรงนี้เนี่ยเขาให้ใช้กฎหมายหุ้นส่วนมามาจับนะอันนี้เท่าที่นงเคยทำคดีมาเนี่ย นงเคยฟ้องที่จะแบ่งทรัพย์สินที่เขาก็จะบอกว่าเออได้มีเอาอะไรมาอย่างนั้นอย่างนี้ ถ้าเผื่อว่าการเลิกหุ้นอย่างเงี้ยเอากฎหมายหุ้นส่วนมาเลยการเลิกหุ้นก็คืนทุนคืนคืนทุนใช่ไหม
ใช่
คืนทุนกันไปแล้วก็นั่นนี่ก็ว่ากันไป
สิ่งที่แบ่งไม่ได้ก็นำออกขายเพื่อ
สิ่งที่แบ่งไม่ได้ก็นำออกมาก็คือนั่นเอาเรื่องกฎหมายหุ้นส่วน ถ้าถ้าในกรณีอย่างกรณีศึกษาเนี่ยกรณีนี้เนี่ยถ้าให้นงแนะนำเนี่ยถ้าในกรณีที่ว่า เอ่อเอามาทำมา มามาลงทุนในการที่จะใช้ชีวิตร่วมกันเนี่ยมันก็ต้องจับ มันก็น่าจะจับด้วยกฎหมายที่เกี่ยวกับหุ้นส่วน ใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วถ้าส่วนไหนที่มันเป็นการยืมไม่ได้เอามาลงทุนก็อาจจะต้องว่าด้วยเรื่องของกู้ยืมเงินก็ว่ากันไป
ใช่
แต่ว่าถ้าจะไปจับในเรื่องของ เอ่อหลอกลวงเพื่อให้ได้ไปซึ่งทรัพย์สินนั่นเนี่ยมันจะต้องมีรายละเอียดมากมากคืออาจจะมี
มากพอสมควร
มันจะต้องมีรายละเอียดที่มันเป็นไปในแนวทางที่จะมีการหลอกลวงแต่ว่า ถ้าไม่มีการหลอกลวงมันคือการร่วมชีวิตกัน ตกลงใจที่จะร่วมชีวิตกันมันก็ต้องเอาเรื่องหุ้นส่วนมาจับ ใช่ไหมป๊าเนาะ
ใช่มันก็จะมีความละเอียดอ่อนอยู่ตรงนั้นซึ่งเขาตอนนี้เราจะไม่เข้าเข้าไปลึกแต่เราจะ
อืม ใช่เพราะว่านี่มันเป็นการพูดถึงกฎหมายคร่าวๆเพราะว่าตอนนี้มันเป็นเรื่องที่วิพากษ์วิจารณ์กันในในในเราเราไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกแต่เรากำลังมองถึงนิติสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยถ้าเราเป็นคนที่เป็นเป็นคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยมันก็เป็นการเสนอแนะไง
คร่าว
ทำทำไมนงถึงบอกว่าในกรณีที่มันเกิดขึ้นเนี่ยถ้าเราจะไปให้คำแนะนำหรือจะไปทวงหนี้หรือจะไปทำอะไรก็ตามให้กับคนที่เกี่ยวข้องกับเราเนี่ยจะต้องรู้เรื่องราวให้มันชัดเจนมันถึงจะทำถูกถูกกฎหมายหรือถูกนิติสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นถ้าเราไปคิดเอาเองว่านี่มันเป็นการกู้ยืมเงินนะอ้าว ถ้าเป็นการกู้ยืมเงินมันก็ต้องมีรายละเอียดว่าเออนั้นฉันขอยืมเงินหน่อยนะที่จะไปซื้อวัวที่จะไปทำบ้านมันถ้ามันไม่มีแบบนั้นแล้วมันเป็นการกู้ยืมเงินไหมมันต้องทำ มันต้องใช้กฎหมายให้เข้ากับข้อเท็จจริงถ้าไม่งั้นเนี่ยมันก็จะเสียหายใช่ไหมป้าเนาะ
ๆใช่เพราะว่าการกู้ยืมเงินเนี่ย
เราสู้กันไปแล้วเนี่ยมันก็จะแพ้ได้อืม
การ ใช่การกู้ยืมเงินนี่
อืม
มีวัตถุประสงค์ก็คืนต้นทุนแล้วก็กำไรก็อาจจะให้ให้ดอกเบี้ย
ก็ จะให้ดอกเบี้ยหรือไม่ให้ก็ตามแต่มันเป็นการยืม
แต่ เยอะ
แต่ว่าถ้าบอกว่า อันให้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 พี่ยืมหน่อยพี่จะไปซื้อวัวนะอย่างนี้มันเป็นการกู้ยืมถ้ามันมีเรื่องราวว่าแล้วพี่จะคืนให้เมื่ออย่างนี้อย่างนี้มันเป็นเรื่องกู้ยืมแต่ถ้าบอกว่าเออเนี่ยนะเราเป็นแฟนกันเนี่ยเดี๋ยวอีกสักหน่อยนะเราจะเอ่อแต่งงานกันตอนนี้เรา ทำเอ่อกระท่อมหรือว่าเราทำบ้านไว้อยู่ด้วยกันเวลามาแล้วก็ได้อยู่ด้วยกัน ตรงนี้แหละพ่อแม่ให้เราอะไรเงี้ยที่ตรงนี้เนี่ยมันก็ได้มีการทำสิ่งปลูกสร้าง มีการทำฟาร์มไม่มีการซื้อวัวไม่มีการอะไรเงี้ยมันเป็นเหมือนกับคนสองคนเข้ามาร่วมชีวิตกันเนี่ยมันต้องว่าด้วยเรื่องของหุ้นส่วน
ใช่ใช่
อันนี้ถ้าให้นงแนะนำก็คือว่าดูให้มันดีๆแล้วเรียกให้มันถูกต้องนะคะ ถ้าเผื่อว่า ในกรณีของ พ่อรูปหล่อนะ คุณน้ารูปหล่อเนี่ย สำหรับคลิปนี้เนี่ยนงขอขอที่จะคุยในเรื่องข้อกฎหมายให้กับ คนที่เกี่ยวข้อง ก็อาจจะเป็นคุณครูเนี่ยถ้าถ้าความคิดเห็นของนงมันจะเป็นประโยชน์ก็ลองปรึกษาหารือกันดูกับ ฝ่ายกฎหมายที่เขาดูแลคดีให้เนี่ยนะคะสำหรับคลิปนี้นงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ